ก็ตัวนี้โปรโมทแบบแรงๆเลยเด้อ
กราบสวัสดีครับ ผมมื้อนี้ช่อง จากัวฟาร์มก็จะพามาชมงัวบราห์มันเลือดร้อยนะครับ ตัวนี้ก็โอ้โห สุดยอดสุดบรรยายครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตัวนี้ เป็นบราห์มันเลือดร้อยที่ผมมักที่สุดนะครับ ในฟาร์มนี้นะครับ เห็นตั้งแต่ตอนคลอดใหม่ๆนะครับโอ้โห สวยสวย smooth แบบ ไม่มีคำบรรยายเลยครับตัวนี้ นี่แหละครับ เลี้ยงวัวก็อยากได้แบบนี้ไปครอบครองนะครับผม กระดูกใหญ่ เหลี่ยมตัวนะครับ เหลี่ยมตัวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ มีตะหนอกนะครับลำตัวยาว หนังหนานะครับ หนังหนาย่นนะครับโอ้โห สวย กระทู้แข้งกระทู้ขาสวยมากดูครับ สวยนะครับนี่ อย่าเกามันไว้เลย มันได้ละท่ามัน ไม่ต้องจัดมันละเกาไว้อย่างนั้นละ โอ้โห เชื่องนิสัยดีเลยครับตัวนี้ นะครับ วันนี้ก็พา FC นะครับ ช่อง YouTube JGK จากั้วฟาร์มนะครับ มาอยู่ที่อำเภอขามสแกแสงนะครับผมจังหวัดนครราชสีมานะครับ ตัวนี้นะครับเป็นบราห์มันเลือดร้อยนะครับ ตัวนี้มีชื่อว่าอะไรครับ
ตัวนี้ไอเฟย่า
ฮะ
น้องเฟย่า
เฟย่านะครับ ชื่อโคตรเท่ครับ น้องเฟย่านะครับ ตัวนี้ น้องเฟย่าตอนนี้อายุได้เท่าไหร่แล้วครับ
6 เดือน
6 เดือนนะครับผม
6เดือนเมื่อวันที่6อะครับ
6 เดือนเมื่อวันที่ 6 ที่ผ่านมานะครับผมอายุ 6 เดือนนะครับ 6 เดือนเต็มนะครับ
6 เดือนกว่าๆ
6 เดือนเต็มกับอีกกี่วันเนี่ยก็อีกประมาณ
6 เดือนกับ20 วันไหม
20 วันนะครับนะครับ ตัวนี้ สวยมากนะครับ ตัวนี้เป็นพ่อของเขาคือล็อกสตาร์ใช่ไหม
ล็อกสตาร์
ตัวนี้พ่อของเขาคือล็อกสตาร์625นะครับ
ครับ
โอ้สวยพันธุกรรมดีนะครับ เป็นลูกล็อกสตาร์นะครับ ตัวนี้
แม่เป็น
แม่ของเขาเป็นลูกสติงเลย์ 10/0นะครับผม
10/0
ยายของเขานะครับ ยายของเขาเป็นลูกวินเชสเตอร์แมกนัม99/3นะครับ
วิน
โอ้โห โคตร match เลยครับพ่อแม่พี่น้อง ตัวนี้สวยนะครับ ผมชอบมากเลยนะตัวนี้ สำหรับผมนะสวยที่สุดในฟาร์มนี้ละ <laughs> ตัวนี้นะ
<laughs> สวยทุกตัว
ตัวอื่นสวย ตัวอื่นก็สวยนะครับ แต่ตัวนี้ผมมองว่าสวยที่สุดในฟาร์มละ
ตัวนี้มีอนาคตเนาะ
ตั้งแต่มีอีกตัวหนึ่ง ตัวมีอีกตัวหนึ่งอะที่สวย แต่ตัวนี้ตัวสวยที่สองเลย ในฟาร์มนะ ตั้งแต่ PTK แลนนะครับ ตั้งฟาร์มมานะครับ มันมีตัวหนึ่งสวยอะที่ตอนนั้นไปประกวดอะตัวนั้นแหละโนเบล
00
ใช่ตัวนั้นสวย สุดยอด ทำไงฮะเนี่ยหมุนข้างได้ไหมเราดูข้างนี้ละ นะครับอายุ6 เดือนสวยนะครับตัวนี้ โอ้โหดูกระทู้ขาหน้าครับ ใหญ่สวยนะครับ จัดเลยอันนั้นก็ได้จัดเลย ไม่ต้องหมุนเยอะหรอกกล้องชัดอยู่ เอาขามาอีกหน่อยเฮียมันยืดก็ ดูครับพี่น้องดูแผงคอน้องครับ น้องอะไรนะเฟย่า
เฟย่า
น้องเฟย่านะครับ
ชื่อเพราะไหมล่ะ
ชื่อพอแล้วหน้ามันกดหน้ามันลงเฉยๆ พอละสวยละเฮียเกาไว้เลยทีนี้ น้องเฟย่านะครับตัวนี้ไม่ต้องจัดท่าอะไรมากนะเพราะว่าวัวเขา เหลี่ยมตัวมันสวยอยู่แล้วนะครับก็เลยไม่ต้องไปจัดอะไรมากนะครับตัวนี้ดูแผงคอครับพี่น้อง ตะหนอกเป็นตะหนอกนะครับแม่ของเขาตะหนอกใหญ่มากนะครับเพราะว่าได้สายมาจากสติงเลย์ 10/0 นะครับผม ดูครับเชื่องด้วยนะนิสัยดีน่าหนูเนาะ
นิสัยดี เชื่องมาก
นิสัยดีนะครับเดี๋ยวให้ดูแผ่นหลังนะครับ ดูแผ่นหลังครับนี่ครับ แผ่นหลังโอ้โหสวยสมส่วนเลยนะครับ ดูครับ นี่นะครับวัวแค่6 เดือนนะครับ ดูครับ เดี๋ยวให้ดูแผ่นหลังตรงด้านหน้านะครับโคตรกว้างอ่ะตรงนี้
เชื่องสุดเนาะ
กว้างเชื่องนิสัยดีมากนะครับ ดูครับ ดูบันไทยนะครับเพราะบันไทยย้อนแสง เดี๋ยวค่อยดูบันไทยเดี๋ยว ผมพาดูบันไทยอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยว รอบนี้ขอดูรอบๆตัวก่อน นี่นะครับถ่ายสดๆเลยนะครับผมไม่มีเตรียมอะไรเลยนะครับตัวนี้ สวยนะครับน้องเฟย่านะครับ สวยสมส่วน smooth นะครับผม เนี่ยไปขวางแบบนี้ดีกว่าค่อยชัดดี มันตอนนั้นนานไปทางนี้เอาแบบนี้ครับโอเคโอเคครับนั่นแหละเพราะว่า ช่วงแรกนั่นแหละ นี่นะครับจัดท่านะครับเดี๋ยวให้เฮียจัดท่า ตัวนี้นะครับ ยังไม่มีเจ้าของนะครับตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ใครที่สนใจนะครับอยากหาบาร์มันเลือดร้อยนะครับเกรดประกวดแล้วก็พันธุกรรมดีๆเอาไปใส่ฟาร์มนะครับผม เอาไปใส่ฟาร์มให้เป็นแม่พันธุ์หลักนะอะไรอย่างเงี้ย หรือเอาไปเป็นตัวชูของฟาร์มนะครับ ผมมองว่าตัวนี้น่าจับจองนะครับน่าจับจอง ยานมยังเฮีย
ฮะ
ยานมยัง
ยานมเพิ่งยานม
พึ่งยานมเลยนะครับพึ่งยานมเลยนะครับ โอ้โหถ้าได้กินอาหารนี่จะขนาดไหนครับเนี่ย สวยนะครับตัวนี้น้องเฟย่านะครับผม ตัวนี้ ทางฟาร์ม ถ้าเกิดว่ามีคนสนใจแบ่งไหมเฮีย
แบ่งครับเปิดแบ่ง มีตอนนี้มีวัวอยู่ในคอกมีทั้งหมด6ตัว
นะครับ มี6ตัวนะครับที่จะแบ่งเนาะใช่ไหมวัวหย่านมแล้วก็วัว
ครับ ใช่
อะไรล่ะสาวน้อย
ครับ
นะครับสาวน้อยนะครับ ตัวนี้ โอ้โห ผมเชียร์ตัวนี้นะถ้าใครที่ หาบาร์มันเลือดร้อยพันธุกรรมดีๆนะครับไปไว้นะครับ ผมเชียร์น้องเฟย่าสุดตัวเลยนะครับฟาร์มนี้นะครับ มานี่ไม่ต้องไปดูตัวอื่นนะครับมาดูเฟย่าไปก่อนเลยนะครับ
ดูตัวอื่น
เพราะว่าถ้าเกิดว่าคนอื่นที่เห็นคลิปนี้เขาก็จะเล็งไว้เหมือนกันนะครับ
ดูตัวอื่นด้วย
ไม่ต้องดูตัวอื่นนะครับเอาตัวนี้ก่อนนะครับ <laughs> ตอนนี้ติดจองเข้าไปดูตัวอื่นนะครับผมเพราะว่ามีให้เลือกหลายแบบหลายราคาเนาะ
นะครับ
มีให้เลือกหลายแบบหลายราคานะครับผม สวยจริงๆตัวนี้ตะหนอกเป็นตะหนอก ตะหนอกมันรูปไข่วงเรียพ่อแม่พี่น้องดู เนี่ยดู ไม่ใหญ่เหมือนตัวผู้อ่ะ
แล้วไป
ไม่ใหญ่แบบตั้งตะโหนกใหญ่เหมือนตัวผู้แต่เป็นตะโหนกตัวเมียสวยนะ แล้วก็ดูบั้นท้ายเขาเนี่ย ดูนะบั้นท้ายกล้ามเนื้อดีเกาะดี เดี๋ยวให้ดูกระดูกนะกระดูกใหญ่มาก ดู วัวแค่6 เดือน กระดูกใหญ่มากดู นี่
แล้วเชื่องมากเลยนะ
มันต้องอย่างนี้เชื่องนิสัยดีนะเดี๋ยวได้ให้ดูบั้นท้ายนี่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 ดูบั้นท้ายนะครับนี่ไม่ย้อนแสงละโอ้โห
เชื่อง
ดูบั้นท้ายบั้นท้ายขนาดนี้ ดูบั้นท้าย ดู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 เป็นสี่เหลี่ยมสวยมากแล้วดูตรงนี้ ดูตรงนี้ ไม่หลุบไม่เว้าลงไปเลยดูแบบอะไรล่ะกลมกลืนนะครับ ดูครับโคนหางจับสูงนะครับตัวนี้ สวยอ่ะผมเชียร์เลยตัวเนี้ย สุดยอดนะครับ น้องเฟย่านะครับ ตัวนี้เปิดราคาอยู่นะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจต้องการไปเลี้ยงนะครับก็สามารถโทร หา ทางฟาร์ม PTK นะครับหรือ ถ้าต้องการรูปเพิ่มเติมใบเพชรเพิ่มเติมนะครับสามารถทักมาสอบถามได้ทางเฟซนะครับชื่อเฟซว่า ตัว P ตัว T ตัว K นะครับแล้วก็ Thailand นะครับ PTK Thailand นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมสามารถค้นชื่อเฟซนะครับแล้วก็ทักมาหา เจ้าของวัวได้เลยนะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยเรื่องราคาเรื่องอะไรนะครับหรือถ้าใครสนใจด่วนๆนะครับเบอร์โทรนะครับฝากเบอร์โทรครับเฮีย
089 949
089 949
8646 ครับ
8646 นะครับวัวอยู่ที่อำเภอขามสแกแสงจังหวัดนครราชสีมาใครสนใจนะครับผม
ขาก็ไม่หย่อน
ก็ โทรหาได้เลยนะครับผม สุดยอดครับตัวนี้กระดูกใหญ่กระทู้ขาสวย เหลี่ยมตัวตะหนอกสวยจริงครับตัวนี้โอเคครับผมก็ถ้าท่านใดชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ช่องชิป JGK จากัวฟาร์มด้วยก็กดติดตามให้นะครับเดี๋ยวจะนำ วัวสวยๆดีๆมาแบ่งพี่น้องให้ชมอีกนะครับวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ